ไม่ต้องกังวลทุกคนอยู่เหมือนเดิมหมดเราต้องช่องใช้เวลาในการปรับเพื่อให้ ทุกคนได้รับความเดือดร้อนน้อยสุดใช้เวลาหกปี นะครับหกปีนะครับให้เข้าใจตรงนี้ว่าเราไม่ได้ยุบโรงเรียนเราไม่ได้ย้ายเด็กเลยไม่ได้ย้ายไม่ได้สร้างภาระเลย นะครับแต่ว่าเราวันใช้เวลาหกปีเพื่อให้ทุกคนได้ปรับตัว หนึ่งเราเราไม่ได้ยุบโรงเรียนสองเราไม่ได้ย้ายเด็ก สร้างเรามีนะครับให้คนทุกคนเวลาไปสมัครเรียนเคทีที ในกาศนาเขียนความจำนงเรื่องรถได้เลย เราจะได้วางแผนการเดินทางให้ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของกาซาแล้วก็ความสำเร็จของลูกหลานเราอนาคตลูกหลานเรา ต้องอยู่ในความร่วมไม้ร่วมมือของคนทุกคน
ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจะต้องไปรับสมัครที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสรรค์ที่เดียว นะครับ
บ้านซี่เรานะคะตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะ จัดตั้งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษานะคะโดยเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษาหน้าคือปีการศึกษาหกเก้าเราจะรับนักเรียนเฉพาะนักเรียนป หนึ่ง นะคะแต่นักเรียนที่ยังอยู่กับเราป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า มมัธยมและก็น้องอนุบาลก็ยังเรียนอยู่กับเราที่นี่นะคะน้องทุกคนที่อยู่ในบ้านซี่นะวันนี้ก็จะไล่จบที่นี่ไปก็คือลูกเราเรียนที่ไหนนะตอนนี้เราก็ไล่จบตรงนั้นแหละจบโรงเรียนเดิมของเรา แต่การรับสมัครไม่ในปีการศึกษาหน้าคือน้องไม่ไม่ก็จะ ถ้าจะเรียนอนุบาลน้องก็จะไปสมัครที่ถอซ้ำน้องจะเรียนป หนึ่งก็มาสมัครที่บ้านซี่ใครจะเรียนระดับมัธยมม หนึ่งม สี่ก็ไปที่ยันยาวนะคะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านย่านยาวเนี่ยปกติเราจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งในปีการศึกษาหน้านะคะตามนโยบายของทางเทศบาลนะคะเราก็จะหยุดรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะก็คือเรายังมีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่ขึ้นป สอง สาม สี่ ห้า หก เช่นเดิมนะคะแล้วก็มีนักเรียนมัธยมม หนึ่ง ถึง หก เช่นเดิมเราจะไม่รับนักเรียนป หนึ่ง
ในส่วนของแผนการลงทุน นะครับสำหรับโรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสรรค์เนี่ย เราจะจัดพื้นที่ที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลนะครับ หนึ่งก็คือเราจะมีเพลย์กราวด์ที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลเรามีสระว่ายน้ำที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลเรามีห้องเรียนมีอาคารเรียนที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลโดยเฉพาะ นะครับ ส่วนอนาคตเนี่ยถ้าท่านคิดว่าบางท่านต้องมาส่งบ้านเดนยาวต้องมาส่งบ้านสีต้องมาส่งเสนารังสรรค์ เดี๋ยวทางเทศบาลกับโรงเรียนเนี่ยต้องปรึกษาหารือแล้วก็คิดการบริหารจัดการนักเรียน นะครับ สามารถรับส่งได้ที่เดียวกัน แล้วก็จะส่งให้กับโรงเรียนต่างๆเนี่ยได้อย่างปลอดภัย นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ผมพูดมาเสมอว่า เทศบาลเนี่ยไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน ไม่มีอุปสรรคในเรื่องของบุคลากร แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้เงินเนี่ย โดยที่ไม่คำนึงถึง ประโยชน์ใช้สอย อย่างเช่นผมอยากจะซื้อรถสามคันเนี่ยผมก็ซื้อสามคันเลย หรือว่าจะมีสระว่ายน้ำสามโรงเรียน ก็สร้างสระว่ายน้ำทั้งสามโรงเรียนเลย ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลกับการใช้จ่ายงบประมาณ นะครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเทศบาล บ้านเสนารังสรรค์ ก็ในอนาคตอีกหกปีหรือสามปีจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเฉพาะ โดยเน้นเรื่องของความปลอดภัยของเด็กและก็สิ่งอำนวยความสะดวก อุปกรณ์การเรียนการสอนเทียบเท่าเทียบชั้นกับ โรงเรียนเอกชนทั้งหมดผอ.ยืนยันแล้วว่าโรงเรียนบ้านศรีปรับหลักสูตรการเรียนการสอน โดยเน้นวิชาหลักสี่วิชา ส่วนที่เหลือก็เน้นในเรื่องของการสอนให้เด็กทำกิจกรรมร่วมกัน สามารถใช้ชีวิตประจำวัน สามารถเรียนรู้ชีวิต นะครับ ในวัยที่เขาในช่วงของการเรียนรู้ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หุงข้าว ขายกาแฟ เสิร์ฟกาแฟ เป็นวิธีและก็เป็นหลักสูตรการศึกษาแบบสมัยใหม่ เพื่อให้เข้ากับ สังคมปัจจุบัน นะครับ เพื่อให้น้องๆได้เน้นในเรื่องของการใช้ชีวิต จบจากโรงเรียนบ้านศรีส่งต่อให้โรงเรียนเทศบาลบ้านยันยาว มหนึ่งถึงมสาม จัดหลักสูตรให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อค้นหาตัวเอง ว่าตัวเองมีความถนัดมีความต้องการที่จะเรียนรู้ และก็ อนาคต จะไปทำอาชีพอะไร พอจบมสามในโรงเรียนบ้านยันยาวก็ไปต่อที่มสี่โรงเรียนบ้านยันยาว ซึ่งจะมีหลักสูตร การศึกษาทางเลือกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การแสดง การดนตรี การโรงแรม คหกรรม โดยเฉพาะ หลักสูตรห้องนักเรียนกีฬา ในอนาคตเราจะยกระดับไปเป็นโรงเรียนกีฬา ย้ายเด็กมาเรียนที่โรงที่บริเวณสนามกลางทั้งหมด เพราะฉะนั้น ให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมง่ายๆว่าเราส่งลูกเราไปโรงเรียนนอกเหนือจากการให้เราได้ไปทำหน้าอาชีพแล้ว จบไปแล้วลูกเราต้องมีงานทำ จบไปแล้วลูกเราต้องมีอาชีพ จบไปแล้วลูกเราต้องไม่เป็นภาระของสังคม เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็คือเป็นความจริงใจที่เราตั้งใจจะทำให้พี่น้องชาวตะกั่วป่าลูกหลานบ้านเราได้มีการศึกษาที่ดีครับ ก็เดี๋ยวผู้ชายจะดำเนินการให้ทุกอย่างให้เรียบร้อยที่สุดแล้วก็ไปพัฒนาสถานศึกษาพัฒนา บุคลากรทางศึกษาให้มีคุณภาพมากขึ้น ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็เมืองตะกั่วป่า เนาะเนื้อเนี่ยเรื่องการศึกษาแล้วมั่นใจว่าทุกอย่างการพัฒนาทุกอย่างในสี่ปีนี้ สัญญาลูกผู้ชายว่าจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด